ปอยตรีชฎาเตรียมเป็นสะใภ้จีน เตรียมบอกกล่าวบรรพบุรุษรายงานตัวก่อนแต่งงาน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ใกล้ถึงวันวิวาห์เข้ามาแล้วสำหรับดาราสาวอย่างปอยตรีชฎา เตรียมตัวเป็นสะใภ้จีนแบบเต็มตัว ซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้ออร่าของเจ้าสาวพุ่งสวยมากๆเลยนะครับผมทั้งความสวยความอ่อนหวาน ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวและฝ่ายเจ้าบ่าว โอ๊คภัควาหงหยก ก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงสละโสดร่วมกันไปแล้ว ซึ่งช่วงนี้มักจะได้เห็นว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวอยู่ด้วยกันตลอดและล่าสุด ปอยก็ได้ลงรูปในอินสตาแกรมคู่กับว่าที่เจ้าบ่าว ซึ่งเป็นพิธีหนึ่งในธรรมเนียมของจีน เป็นการบอกกล่าวบรรพบุรุษโดยปอยได้เขียนแคปชั่นว่าพิธีไหว้ พิธีไหว้อ้ามปุดจ้อและไหว้บอกกล่าวบรรพบุรุษซินจู้ ซึ่งงานนี้ได้บอกกล่าวบรรพบุรุษกันที่เรียบร้อยแล้ว รายงานตัวว่าเป็นลูกสะใภ้หลานสะใภ้และพร้อมวิวาห์ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ ซึ่งน่ารักและอบอุ่นสุดๆเลยทีเดียว จนทำเอาหลายๆคนก็ต้องอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม